ดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วิเคราะห์คอลัมนิสต์วันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ แรม 6 ค่ำเดือน 3 ปีมาเมียครับ คุณเทพไทย
ไม่คุณจะถามอะไรผมอย่าทักอะไรผม คุณถนอม
เห็น สนุกสนานเฮฮาฟ้อนม่วนต้วนเลยนะพูดภาษาใต้นะ
โอ้โหผมนี่มัน
ไป ม่วง 30 มา
ไปม่วง30
ฮะ
ใช้วิธีการเขาเซิงเขาอะไรเรามันใช้บทรำมโนรา
<laughs>
ผสมกับเซิงอีสานมิกก็มาเนี่ย
ได้ไหม
โอ้โหวงแขนเนี่ยคุณเอ๋ออย่างนี้เลยผมเนี่ยวาดโอ้โห
ล่ะ ฮะ
แฟนคลับตะลึง
เขาเรียกว่ารำม่วนต้วนเลยนะ
ผมม้วนต้วนแล้วก็ตัวอ่อน
ม่วนในภาษาอีสานแปลว่าสนุกสนานม่วนต้วนเนี่ยพอได้นะกับภาคใต้พอได้นะ
มากเลยม้วนต้วน แล้วกระดูกมันอ่อนเหมือนกับมโนราติ้นคุณรู้จักมโนราติ้นกระดูกอ่อนไหม อย่างนั้นเลยอ่ะ ที่พดอยู่ในเขาเรียกม้วนตัวในถาดได้อ่ะ
มโนราติ้นเมืองตรังใช่ไหมนี่นะ
นี่คุณรู้นี่ ถ้าเอวเล็กกว่านี้หน่อยนั่นเอวรู้สึกจะ <laughs> เยอะไปนิดหนึ่งนะ
<laughs>
สงสัยต้องไปลดนะเนี่ยดูดิ
นี่ถ้าฟ้อนเนี่ย
ฟ้อนเนี่ยเดี๋ยวจีบไม้จีบมือดูดิ
เพลงอะไรเนี่ยฟ้อนเพลงอะไรเนี่ยจังหวะนี้
อันนี้เพลงไอ้ อะไรอะ ลำชีอย่าร้องไห้
แหละฮะ
ของดร.สุภชัยไง
อ๋อเทพไทยดวงมาลาเนี่ยข้างหลังวงดวงมาลา
ลำชีอย่าร้องไห้ วงที่วงหมอลำ
ฮะ
ดอกรักวงดวงมาลา
ครับ
วงนี้ก็ดังมากนะค่าตัวเป็นแสน
นะฮะทางอีสานนะ
นะอีสานดัง
ดอกรักดวงมาลา
ดอกรักดวงมาลาดังมาก แต่ว่าไปอีสานจะนี่หมายว่าตั้งแต่สนามบินเลยแหละ
ครับ
แฟนคลับจากภูเก็ตเพียบเลยเนี่ยนี่สนามบินจากภูเก็ตเลยมาเนี่ยรอดักรับถ่ายคุณอภิสิทธิ์บอกให้ถ่ายคุณอภิสิทธิ์คนเดียวได้ไหม
อันนี้ที่ดอนเมืองนะ
ดอนเมืองบอกไม่ได้
ฮะ
ต้องคุณเทพไทยด้วย นอกจากพระเอกหนังไทยแล้วต้องพระเอกหนังแขกด้วยก็บอกโอ้โหเนี่ยผมก็เลยได้ถ่ายด้วยนี่ถ่ายกันเต็มไปหมดนี่ไปที่สำนักงานของดร.สุภชัย
<laughs> ฮะ ที่ม่วง30อ่ะ
ม่วง30นี่แฟนคลับก็มาถ่ายกันดูดิโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งเลยแหละ
ครับ ฮะ
นี่ทั้งนั้นลูกเล็กเด็กแดงคุณถนอมเอ้ยแล้วเสื้อนี่นะ
ครับ
นี่คนจองนะเสื้อผมอ่ะ
แล้วฮะ
อยากจะได้เสื้อตัวนี้ว่าทำยังไงได้เสื้อตัวนี้
สงสัยต้องประมูลแล้วล่ะ
ผมว่าหาทุนให้เป็นทุนการศึกษาเด็กนะเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนรายการแล้วก็ถามถึงหาคุณเหมือนกันนะคุณถนอม
นะฮะ
อันนี้บอกผมบอกคุณถนอมแต่อย่าให้ร้องเพลงเลยถ้าหากว่าเล่นเพลงบอกหนังลุงโนราก็ได้อยู่
<laughs>
<laughs> แต่ว่าจะมาร้องเพลงกันหน่อยอันนี้คุณไพศาล จันทวราอดีตสสอำนาจเจริญ
อดีตสส
อันนี้พี่ชายดร.สุภชัย
ครับ
ถ่ายกันทุกคนเลยแหละมากันเพียบ เสร็จแล้วก็นี่ก็ไปนั่งบนเวทีงานเข้างานแล้วม่วง
เข้างาน เข้างานแล้วนะเข้างานแล้วนะ
30 หน้าที่ว่าการอำเภอนี่เด็กร้องเพลง
ฮะ ครับ
เพลงประจำม่วง30ดร.สุภชัยเป็นคนแต่ง อันนี้ก็ประกวดเซิร์งกันนะ
ครับ
ผมก็ให้คะแนนไปด้วยแหละระหว่างเขาเซิร์งพร้อมกัน3วง นะครับอันนี้ก็นั่งเดี๋ยวนั่งเนี่ย
นั่งอยู่บนเวทีนะ
วงเวทีก็ดูกัน133ปี
ครับ
ไอ้นี่ก็รูปนี้ก็น่าจะข้างเวทีแล้วแหละพร้อมที่จะขึ้นเวทีแล้วแหละ อันนี้ก็นั่งดูชม
ฮะ
ก็เปิดเขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาทำพิธีเปิด ก็แล้วก็รวมการแสดงแข่งขันก็พอสมควรก็เลยทำให้เวลาบนเวทีนี่น้อยลงไปนิดนึง
ครับ
ก็ได้ร้องคนละเพลงก็ไม่ได้ทักทายอะไรมากหรอกคุณถนอม
ครับ
แค่ร้องเพลงเสร็จแล้วจริงๆจะผมแหมจะปล่อยมุกเหมือนกันในรายการใช่มั้งก็ไม่ได้ปล่อยเลยต้องเก็บมุกมาปล่อยไว้ที่บ้านเลย
ฮะ มีใครร้องบ้างอ่ะนี่คุณเทพไทยใช่ไหม
ก็มีนี่คุณเทพไทยแล้วก็มี เมเลงติ๊ก
ครับ
นี่เทพไทยร้องแหละอันดับแรกก็มาก่อนเลย
เพลงอะไรนะเนี่ยเพลงอะไร
หัวใจคิดงอด
อ๋ อ
บอก เห็นไหม
ก็ยังเป็นลีลานักการเมืองอยู่นะ
แล้วก็มันก็นักการเมืองมาร้องเพลงมันจะให้
ย่อเข่าลงนิดนึงแบบนักร้องมืออาชีพ
อย่างนั้น
แล้วก็นั่งนิดหน่อยแล้วก็จับให้แฟนคลับจับแก้มหน่อย
โอ้โหสุดยอดก็แล้วกันแหละอันนี้ก็
นี่ใครร้องเพลงนี้คุณอภิสิทธิ์นะฮะดูเสื้อจำได้
คุณอภิสิทธิ์มั้ง เอาใจเสื้อใส่สีฟ้าอยู่แล้ว นี่สีฟ้านี่ต้องไปบังคับให้ใส่นะปกติจะใส่สีขาวอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> บอกให้สีฟ้าขอฟ้าเข้มหน่อย
ไม่เอาฟ้าพักนะ
ไม่เอาฟ้าพักอ่อนไปก็มันไม่ฉูดฉาดเลยนักร้องลูกทุ่งสีต้องฉูดฉาดหน่อย
ฮะ
ลายลายฟ้าฟ้าแสดแสดอะไรเงี้ย
มาพร้อมกับผ้าขาวม้า
ปากกามากาดพุง
ครับ
โอ้เพียบเลยแหละในของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมกลัวจะ หัวขมำลงไปแล้วก็แฟนคลับดึงอย่างแรงเลยอยากจะใกล้ชิดไม่ใช่อะไรหรอก
ฮะ ครับ
ก็อยากจะใกล้ชิดมาก นี่นะอันนี้ดร.
ดร. สุภชัย
สุภชัยนี่เจ้าของงานก็ละ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ ก็ร้อง นะ พวงมาลัยไม่ค่อยได้ก็ให้ผมหมดเลย ก็มาให้พวกผมกับให้คุณอภิสิทธิ์หมด
อันนี้ฟ้อนเซิงล่ะ
บอลเสริงกันละเนี่ยคนดร.สุภชัยอย่างว่าแหละเขาเป็นเจ้าตำรับเซิงอีสานอยู่แล้ว
ครับ
นี่ไม่เล็กติ๊กก็ละ
ฮะ
ก็บอกไม่เล็กติ๊กเนี่ยร้องเพลงสาวอีสานเรารักแต่ถ้าเหมือนกับร้องเพลงคาราบาวเลย <laughs> ชูมือขึ้นมา
<laughs>
<laughs> ถ้าคุณดูนี่เหมือนคาราบาวแล้วยกมือขึ้นมาชูกำปั้นขึ้นมาโดยเห็นไหมเห็นไหมก็น่าจะไปร้องอันนั้นเอกพจน์
เออ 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 เอกพจน์ก็สุขภาพดีขึ้นเยอะนะคุณเอกพจน์วงนาค
วงนาคไปด้วยเขาอย่างว่าแหละ สุภาพดีดูดิสดใส
ฮะ
โอ้โห แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปที่
เดี๋ยวนี้นะการตอบรับ
ดีมาก โอ้สุดยอดแล้วก็อยากจะให้ไปเต็มวงนะ
จากนี้ไปได้แล้วใช่ไหม
ลูกทุ่งปชปเนี่ยนะ
ฮะ
ไปได้แล้ว
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
แล้วคนก็โอ้ชอบมากแล้วนี่วันที่13ครั้งที่ 2ที่นครศรีธรรมราช
ครับ
ประตูลอด
เหรอฮะ
เทศกาลแห่งความรักคุณอภิสิทธิ์จะนำวงดนตรีลูกทุ่งประชาธิปัตย์ลูกทุ่งปชป
ชุดนี้ฮะ ไปร้องอีกนะ
ชุดใหญ่ นี่กำลังจะเชิญคุณตันจิตรพัฒน์ไปด้วย
ครับ
ที่ร้องหญิงลีอ่ะ
อ๋อ
แลกเบอร์อะไรใจแลกเบอร์โทรอ่ะ
ขอใจแลกเบอร์โทร
นี่จะไปด้วยคนที่นครศรีธรรมราชก็อยากจะเจอ
ครับ
แล้วก็ผมก็จะร้องเดี๋ยวก็จะประชาสัมพันธ์อีกที่หนึ่งวันที่13ตอนประมาณทุ่ม
มีนา
13 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักเนี่ย 13 14ก็จัดแห่งความรักแล้วก็จะเปิดสนามฟุตซอลไง
เอากุมภาเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับ ครับ
แล้วก็จะพาคุณอภิสิทธิ์ไปเตะฟุตบอลเปิดสนามฟุตซอลแล้วก็เปิดวงดนตรีลูกทุ่งปชป
ครับ
คราวนี้แหละเอาใกล้สนุกเลยนายุทธไม่
อ่า
ผมเจอนุ่นด้วยลืมเป็นเกร็ดความรู้
ใคร
สนามบินเจอ ท่านไพบูลย์คุ้มฉายา รัฐมนตรียุติธรรมไง
แล้วฮะ
คสช.ไง
ที่อุบลนะฮะ
ตาไปไหนเทพไท
อ่า
เอาไปร้องเพลงเอ้าอะไรอะคุณเป็นนักการเมืองมาร้องเพลงซะแล้ว ผมอ้าวก็พี่บอกให้คืนความสุขให้ประชาชน <laughs> ผมก็ต้องมาคสช.กับพี่ด้วยแหละ
ตามนโยบาย
ตามนโยบาย
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวอุบล
ชาวอุบล
ม่วง30
จังหวัดไหนอยากให้ไปเปิดวงก็บอกกันมามีกิจกรรมมาเราไปได้อยู่แล้วคสช.อยู่แล้วเราเนี่ย
บอกมานะ ฮะ ทำบุญด้วยอะไรด้วยคืนความสุขกัน
คืนความสุข แล้วก็แผ่นซีดีเสร็จก็จะขายแผ่น
ครับ
ละ500 บาท2แผ่นก็ 1,100 ให้เป็นทุนการศึกษานักเรียน1คน
ครับ
2แผ่นนักเรียน1คน
2 1 2 ต่อ 1
2 ต่อ 1 ก็คือ 1,000 บาทต่อ 1ทุนการศึกษา
ทุนละ 1,000 ครับ
แล้วก็ให้ซีดีไป2แผ่น
ฮะ
แล้วก็โปรดติดตามว่าเร็วๆนี้ก็จะมาเปิดคอนเสิร์ตที่ใจกลางเมืองกรุงเทพเมืองกรุงนะ
ครับ ฮะ
เมืองหลวงแฟนคลับอย่าน้อยใจว่าไปแต่ต่างจังหวัดกรุงเทพไม่ได้มาเดี๋ยวมา
ครับ
สำหรับแฟนรายการที่วัดเกาะแกงวัดตะโมดแล้วก็วัดป่าวัดป่าโมกจุฬาภรณ์เนี่ยขอพรุ่งนี้
พัทลุง ฮะ
เดี๋ยวรูปมาอวดแต่พรุ่งนี้แหละ
เอามาให้ดู
มาให้ดู วันนี้เอาของม่วง30ก่อนนะคุณถนอมนะ
ครับ
เดี๋ยวเวลามจะเยอะไป
ครับ กลับมาดูประเด็นทิศทางของคอลัมนิสต์ใน วันนี้นะครับ
ครับ
สำหรับตัวท่านนายกรัฐมนตรีนั้นไปอยู่ที่ญี่ปุ่นในเวลานี้
ไป กินปลาดิบอยู่แล้วอ่ะ
ไปกินปลาดิบ
โอ้โหเสียดาย
ไปเจรจา เรื่องบ้านเรื่องเมือง
ผม
เรื่องระบบราง
ก็ชอบนะคุณถนอมไปญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
คือเป็นประเทศที่เขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษมาก
ฮะ
ส่วนใหญ่ก็ใช้ภาษาใบ้ก็คือคุยไม่รู้เรื่องก็ใช้ภาษาใบ้แหละ
เขาพูดภาษาเขาเราพูดภาษาเรา
ก็บางทีภาษาใบ้ต่างคนต่างก็มองหน้ากันก็โอเคก็ทำไม้ทำมือไปประเทศเหล่านี้มือเมื่อยหมดอะ
ฮะ
<laughs> ใช้มือเป็นส่วนใหญ่
ฮะ
คุณประยุทธ์ก็ไป
ครับ
โอ้โห
แต่ว่าประเด็นที่อยู่ข้างหลังพลเอกประยุทธ์นี่ก็พูดกันเยอะ
เรื่อง
ทั้งเรื่องของนักศึกษาธรรมศาสตร์กับจุฬา
ฟุตบอลประเพณี
ฟุตบอลประเพณีครั้งที่70
แข่งฟุตบอลประเพณีกันระหว่างจุฬากับธรรมศาสตร์
ครับ
ธรรมศาสตร์ชนะใช่ไหม2 ลูกเนี่ย
เหรอฮะ
ยิง2 ลูก
ผมไม่ได้สนใจเรื่องผลแพ้ชนะเลยนะกลับมาสนใจเรื่องป้ายล้อเลียน
อ๋อ เรื่อง ป้ายเรื่องอะไรใช่ไหม
เรื่องป้ายเรื่องขบวนแปลอักษร
เรื่องแปลอักษร บนอัฒจันทร์
ฮะ
ก็ผมก็ชอบดูนะมันขึ้นปรึบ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 
ครับ
สนุกสนานดีแบบ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีทุกปี
ก็งานประเพณีอ่ะคุณถนอม
เป็นฟุตบอลประเพณี
งานประเพณีเนี่ย
คุณเทพไทยไม่ใช่ธรรมศาสตร์เหรอฮะ
ผมทำศาสตร์นะแต่ว่าทำศาสตร์คือบ้านผมก็เรียกทำศาสตร์ก็คือทำเสื่อศาสตร์จูด
<laughs>
บ้านผมก็มีอยู่สองศาสตร์นะ
ไม่ใช่ธรรมศาสตร์นะ
ทำศาสตร์จูดกับศาสตร์คล้า
เหรอฮะ
ต้นคล้าคุณรู้จักต้นคล้าไหม
เป็นพืชชนิดหนึ่ง
เอาเปลือกมาทำเป็น เสื้อ
ฮะ
ก็เรียกว่าศาสตร์คล้าต้นคล้าแล้วมาเย็บจากด้วยไหม
เอามา ทำเป็นเชือกเอามา
มันต้องเป็นตอก
ทำเป็น ใช้เขาเรียกใช้เย็บก็ได้ใช้เป็นเชือก ก็ได้ แล้วก็ใช้สารเป็นอุปกรณ์แบบ เครื่องจักสานนะ
ได้
เครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือนใช่ใช่
ต้นคล้าต้นคล้าไม่ค่อยมีนะตอนนี้ก็น้องไม่ค่อยพูดถึงนะ
เดี๋ยวนี้เขาเอามาทำเป็นไม้ประดับไปแล้วอยู่ใน
ต้นจูดยังมีอยู่นะ ที่ชะอวด
ทะเลน้อยเหรอ
พลุควนแกลงทะเลน้อย
ฮะ
ก็จัดงานที่จะอวดวันดอกจูดบานนะ
ครับ
ดอกจูดเนี่ยหมายความว่า คือดอกเป็นพืชชนิดหนึ่ง
เป็นพืชน้ำ
ถ้าไข่จูดเนี่ยรู้จักไข่จูดไหม
ยังไงฮะ
หำเด็กที่มันเล็กกระจี๊ดเดียวๆ
อ๋อไข่จูด
ไข่ดอกจูดไหมนะ
เด็ก
เด็กๆก็เรียกไอ้ไข่จูดไอ้ไข่จูด
ๆหำน้อยอ่ะภาษาอีสานว่าหำน้อย
หำน้อย เล็กๆไข่ดอกจูด
นะครับ บทนำของมติชนนี่เขียนบอกฟุตบอลประเพณี
ครับ
อารมณ์ของมติชนนี่พูดถึงการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 70 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับไฮไลท์นี่อยู่ที่ขบวนแห่ล้อการเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะฮะของนิสิตนักศึกษาทั้งสองสถาบัน
ครับ
และเกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้นเมื่อตำรวจทหารและอาจารย์ทั้งสองสถาบันได้เข้าไปตรวจสอบข้อความในแผ่นป้ายสอบถามความหมายของขบวนแห่ต่างๆและไม่ยินยอมให้นำแผ่นป้ายบางชุดที่เห็นว่ารุนแรงไปนำแสดงในการเดินพาเหรดรอบสนาม
ครับ
นะฮะ
แสดงว่าเขาขอเซ็นเซอร์ก่อน
คือขอดูอ่ะ
ขอดูอ่ะ
ขอตรวจ มติชนบอกว่าก่อนวันงานเนี่ยนะ
ครับ
มีกระแสข่าวว่าทางคณะคสช.ได้ขอความร่วมมือไปยังมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งให้งดการล้อการเมือง
คือแม่ใช้ป้ายการเมือง
ใช่
เสียดสี
โดยให้เหตุผลว่าไม่เป็นผลดีกับบรรยากาศทางการเมืองและอาจทำให้เกิดความขัดแย้งได้ อย่างไรก็ตามนิสิตนักศึกษาทั้งสองสถาบันยังยืนยันดำเนินการตามแนวทางที่เคยปฏิบัติในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีครั้งก่อนๆโดยให้มีการแปลอักษรและจัดขบวนแห่ล้อเลียนการเมืองโดยถือว่าเป็นภาพสะท้อนเหตุการณ์บ้านเมืองว่าเกิดอะไรขึ้น ฟุตบอลประเพณีในปีนี้จึงเป็นที่จับตาของสังคมว่านิสิตนักศึกษาจะตอบสนองคำขอของฝ่ายความมั่นคงอย่างไร และคสช.จะดำเนินการอย่างไรผลที่ออกมานะครับก็เป็นภาพที่ไม่สวยงามนักและมีการแพร่ภาพเหล่านี้ผ่านช่องทางต่างๆออกไปอย่างกว้างขวาง
ครับ
ก็คือบางช่วงที่ลงไปในสนามแล้วก็มีการไปดึงป้ายออกไปเก็บอะไรเงี้ยนะก็มีภาพ
ฮะก็ขอเก็บภาพ
ใช่
ครับ
มติชนบอกว่าบางเรื่องเนี่ยนะก็ควรจะมีการผ่อนปรนบ้างครับโดยเฉพาะเมื่อเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาในระดับสูงซึ่งต้องการเสรีภาพในการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการบริหารการเมืองวิธีการศึกษาต้องโต้แย้งวิชาวิพากษ์วิจารณ์และความเห็นของนิสิตนักศึกษาเหล่านี้เป็นความเห็นที่มีค่าเพราะเป็นพลังบริสุทธิ์ที่ไร้ประโยชน์ ที่ไร้ผลประโยชน์ครับ
ครับ
ผู้มีอำนาจควรเปิดโอกาสให้บุคคลเหล่านี้ได้แสดงออก
คือจริงๆก็ถ้าเป็นผมนะคือผมก็เป็นนักศึกษามาก่อนเป็นผู้นำนักศึกษามาก่อนคุณถนอม
ครับ ครับ
ก็จริงๆก็ห้ามมันก็ไม่ได้หรอกนักศึกษานะยิ่งห้ามมันก็ยิ่งยุแหละ
ยิงงานยิมยุกนะ
มันก็ต้องทำแหละถึงแม้ว่าประเภทแบบว่าตรวจสอบแล้วก็มันแอบไปข้างหลัง
ครับ
พอเผลอปั๊บก็โชว์ขึ้นมาก็เป็นเรื่องปกติคือจริงๆผมก็เข้าใจว่าบรรยากาศทางการศึกษาทางในสถาบันการศึกษาแบบนี้นะ
ครับ
แล้วก็เป็นงานประเพณีอย่างนี้นะ ก็หยวนๆนะอารมณ์อร่วยได้บ้างผมว่านะ แล้วก็
อย่าตึงเกิน
อย่าตึงเกินให้ก็ไปแล้วก็สื่อก็อย่าออกมาขยายผลให้มากมันก็จบนะให้เขาทำในแวดวงมหาลัยก็ว่ากันไปเถอะ
ครับ ฮะ เป็นกิจกรรมนักศึกษา
กิจกรรม
แต่จะมีคนหยิบฉวยโอกาสเหล่านี้มาใช้ต่อขยายผล
ก็มีดิไอ้พวกที่มันจะประเภทที่จะ
ฮะ
ต่อต้านรัฐบาลอยู่แล้วเนี่ยมันก็ฉวยโอกาสและสื่อประเภทพวกนี้แหละขยายผลแหละ
ครับ โพสต์ทูเดย์บอกว่าอย่าแทรกแซง
ครับ
นะครับอันนี้ก็มองแนวคล้ายๆกับมติชนนะครับ
ฮะ
โพสต์ทูเดย์เขียนเป็นบทนำบอกว่าการปฏิเสธความจริงและพยายามใช้อำนาจโดยอ้างกฎอัยการศึกเข้ารุกล้ำกิจกรรมของนักศึกษาในครั้งนี้ส่งผลด้านลบมากกว่าผลดีครับ
ครับ
เพราะงานประเพณีที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลายาวนานเป็นเสรีภาพทางวิชาการและคณะรัฐบาลที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่อย่างใด
ครับ
นะครับและบอกว่าหากเจ้าหน้าที่รัฐยึดเอาหลักกฎเหล็ก เข้าจัดการเสียทุกอย่างจะเกิดแรงต้านมากกว่าความร่วมมือเพราะประเทศเรามีหลายปัญหาที่รอการแก้ไขต้องการใช้อำนาจของกองทัพช่วยแก้ไม่ว่าจะเป็นความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้การลักลอบค้าอาวุธสงครามอะไรต่างเหล่านี้เป็นต้น
ฮะ
หากกองทัพได้ให้น้ำหนักและมุ่งใช้อำนาจไปจัดการปัญหาเหล่านี้ให้มีความคืบหน้าหรือบางปัญหาได้รับการรื้อถอนอย่างเป็นรูปธรรมในฐานะผู้รักษาความมั่นคงทหารก็จะได้รับการยอมรับในบทบาทนี้ หากใช้กฎอัยการศึก โพสต์ทูเดย์ใช้คำว่าเรี่ยราดเลยนะครับ
ครับ
ใช้เรี่ยราดไปทุกเรื่องนอกจากความร่วมมือไม่เกิดปัญหาเดิมๆที่หมักหมมก็ไม่ได้รับการแก้ไข ดังนั้นเพื่อให้ระยะเวลาที่เหลืออยู่ของคสช.และรัฐบาลถูกใช้ไปให้บังเกิดประโยชน์แก่ประเทศโดยรวมควรได้มีการทบทวนในการใช้อำนาจให้มีความเหมาะสมควรต่อสถานการณ์และเอื้อให้การใช้อำนาจนั้นเกิดความร่วมมือและเกิดความสงบ สุขขึ้นตามที่คสช.คาดหวังอย่างแท้จริง
ก็จริงๆก็ผมก็บอกนายุทธนะนายุทธบางทีอาจจะไม่ได้รู้แหละลูกน้องก็อาจจะทำไปนะ
ครับ
ก็นายุทธก็ส่งสัญญาณกับลูกน้อง ว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษา
ฮะ
ไม่มีอะไรแอบแฝงหรอกก็ปล่อยๆเขาบ้าง
ครับ
คือไปกวดขันกลุ่มการเมืองแล้วกันนะไอ้พวกกลุ่มการเมืองนะไอ้ประเภทที่มีวาระซ่อนเร้นเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่แหละควรไปจับตามองเจ้าเคลื่อนไหวสุ่มสี่สุ่มห้าคลื่นใต้น้ำไอ้นี่ต้องระวังแต่นักศึกษาก็บริสุทธิ์ใจอ่ะแล้วก็อยากจะแสดงออกปล่อยๆเขาเถอะ
ครับ อันนี้
หยวนๆนะ
นี่สองฉบับแล้วนะที่พูดเรื่องเขียนเรื่องฟุตบอลประเพณีเนี่ยนะมติชนโพสต์ทูเดย์เดลินิว
หยวน ทูเดย์ เอนี่ก็เขียนด้วยใช่ไหม
ใช้อำนาจอย่างพอเพียงเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เรื่องของฟุตบอลประเพณีนะครับ ภาพที่ออกมาเดลินิวใช้คำว่าเชื่อว่าผู้ติดตามข่าวบางส่วนคงไม่สบายใจกับภาพที่ได้เห็น อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเมื่อพิจารณาด้วยใจเป็นกลางนี่เดนิวพูดนะฮะ
ครับ
จะพอรับได้ที่เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำฝ่าฝืนอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นแง่มุมทางการเมืองเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามป้องกันการแสดงออกเช่นการล้อเลียนหมิ่นเหม่จะถูกบางฝ่ายฉวยนำไปใช้อ้างอิงขยายผลเพื่อบั่นทอนความน่าเชื่อถือต่อรัฐบาลหรือคสช.ในเวลาเดียวกันเชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ก็คงระวังปัญหาข้างเคียงหรือการกระทำกระทบกระทั่งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่อันนี้ก็มองในแง่ความเป็นกลาง
ครับ
นะครับมองว่าอาจจะมีคนนำไปขยายผลได้
คือมีแหละคุณถนอมไอ้พวกฉวยโอกาสอ่ะ
ครับ
ไอ้พวกนี้เนี่ยหาโอกาสที่แบบว่าพอนักศึกษาหรือกลุ่มอะไรที่แสดง ความเห็นโดยบริสุทธิ์ใจพวกนี้ก็จะฉวยโอกาสไปบิดเบือนแล้วก็ขยายผล
ครับ อิง
อิง
เห็นไหมล่ะนักศึกษาเขายังไม่ยอมรับเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น
นี่แหละจะเป็นเครื่องมือก็ล่ะ
ครับทั้งที่ภาพที่ออกมาเนี่ยเป็นการสะท้อนอารมณ์ความรู้สึก
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกสถานการณ์บ้านเมืองนอกมหาวิทยาลัย
ฮะ
ว่าฝ่ายโน้นคิดยังไงฝ่ายนี้ยังไงรัฐบาลว่ายังไงใช่ไหมฮะ
ครับ
เดนิวใช้คำว่าขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการร่างรัฐธรรมนูญ การพิจารณากำหนดแนวทางการปฏิรูปประเทศซึ่งประกาศเชิญชวนให้ประชาชนร่วมแสดงความเห็นการดำเนินการเพื่อระวังป้องกันปราบปรามการแสดงออกและกิจกรรมทางการเมืองจึงต้องระวังรอบคอบละมุนละม่อมโดยคำนึงถึงการจัดกำลังตรวจสอบทุกครั้งมีโอกาสเกิดผลทางลบได้สำหรับองค์กรที่จัดกิจกรรมก็ควรคำนึงว่าเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ
ครับ
100% มีข้อจำกัดที่ต้องยอมรับอันเป็นภาระที่จำเป็นจะต้องอยู่ร่วมกันไปอีกระยะหนึ่ง
ก็ต้องเข้าใจแหละทุกฝ่ายนะผมว่าคุณถนอมต้องเข้าใจว่าบ้านเมืองในขณะนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่า ประชาธิปไตยหรือว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
รัฐบาลชุดนี้ก็เพิ่งควบคุม เขาเรียกเพิ่งเข้ามา ควบคุมการใช้อำนาจของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
เพิ่งล้มรัฐบาลที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดก็ควรจะให้โอกาสอ่ะ
ฮะเพราะถ้าเราดูอารมณ์ตรงนี้นะ
ครับ
มติชนโพสต์ทูเดย์ตำหนิติติงแชมนาจมากไปแทรกแซงก้าวก่ายอะไรที่มันเป็นการตึงจนเกินไปใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ
เดลินิวมองในแง่ว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องดูแลเพราะอาจจะมีบางกลุ่มบางพวกฉวยโอกาสนี้ไปขยายผลในทางการเมืองได้ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อบรรยากาศของบ้านเมือง
ครับ ฮะ
ไทยโพสต์นี่น่าคิดครับ
ไทยโพสต์ของป๋าเปลว
ไทยโพสต์เขียนเรื่องนี้เหมือนกันขอประชาธิปไตยคืนมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งในขบวนล้อเลียนของ
ของจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยนะ
ฮะ ก็มีคำพูดนี้
ว่า ใช่ใช่
ขอประชาธิปไตยคืนมาเนี่ยนะครับ
ที่ใจคืนมา ฮะ
ซึ่ง ไทยโพสต์เขามองอีกมุมหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมองเบื้องต้นอีกคล้ายๆกันแหละทั้งสองกรณีนะครับว่านักศึกษาก็เป็นการแสดงออกเป็นกิจกรรมเป็นประเพณีที่เขาแสดงสืบทอดกันมาจนกระทั่งครั้งนี้เป็นครั้งที่70แล้วเป็นเทศกาลหรือประเพณีที่สังคมไทยคาดหวังตั้งหน้าตั้งตาดูมาอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะในเวลาที่บ้านเมืองเกิดความขัดแย้งก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของสาธารณชนโดยปริยาย
ครับ ครับ
จริงๆมันเป็นช่วงจริงนะที่คนอยากรู้เลยนะเฮ้ยปีนี้เป็นไงธรรมศาสตร์จุฬาเขามีกิจกรรมอะไรมาล้อเลียนรัฐบาลนะ
อ๋อ คือ คือมันเป็นประเพณีของเขาที่มีตั้งแต่โขนการเมืองอะไรนะอะไร
โขนการเมืองโขนธรรมศาสตร์อ่ะ
โขนการเมืองโขนธรรมศาสตร์
คึกฤทธิ์เคยเล่นนี่ใช่ไหมฮะ
เออ ใช่คือคนก็อยากจะดู
อยากดู
ว่ามันจะสื่ออะไรออกมา
ครับ
จะมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งความเป็นธรรมศาสตร์เนี่ยมันประวัติศาสตร์ก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองนะ
มาในสถานการเมืองใช่
ในอดีตใช่ไหมฮะ
ยุคตั้นปรีดีพนมยงค์นั่นแหละ
ครับและธรรมศาสตร์ก็เป็นสถานที่ที่จะทำให้เกิดกระบวนการปฏิรูปปฏิวัติอะไรต่างๆมาในสังคมไทยก็เกิดที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยนะ
ครับ
เพราะงั้นมันก็เป็นเชิงสัญลักษณ์กันอยู่แล้วการขอความร่วมมือในลักษณะทำนองนี้ที่รัฐบาลเขาขอความร่วมมือไม่เฉพาะแต่ขบวนนี้นะ
ครับ
จำได้ไหมตอนแห่เทียนพรรษา
ฮะ
ปี
ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มีการจัดอะไรแห่เทียนที่แต่งต้นเทียนทำเป็นรูปล้อเลียนการเมืองเนี่ยนะคราวนี้เขาขอเหมือนกันนะ
ฮะ ขอว่า
ขออย่า
ระมัดระวังหน่อย
เอาการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสนาเลยทำให้เกิดความขัดแย้ง
ครับ
ที่ไทยโพสต์ที่เขียนมานะครับผมรู้สึกว่าเขามองงี้ครับบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นและมีการวิพากษ์วิจารณ์กลับเห็นว่านิสิตนักศึกษานักเรียนเหล่านี้ยังคงโลกสวย
ครับ
นะนี่มีคนมองนะ
เขาก็ยังบริสุทธิ์อ่ะยังใสอยู่
ยังบอกว่าการเมืองเหมือนกับตรงไปตรงมาขณะนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยยังโลกสวยอยู่ทำนองนี้นะฮะยังมองว่าเหตุการณ์เหล่านี้นะครับเป็นโลกสวยไปกับนิยามคำว่าประชาธิปไตยแบบสากลโดยไม่แยกแยะเลยว่าคนไทยถูกนักการเมืองสวมเสื้อประชาธิปไตยหลอกลวง และแสวงหาประโยชน์โดยอาศัยเสียงข้างมากแบบบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาธิปไตยมานานเพียงใด
อืม
หากทุกฝ่ายลองจินตนาการหรือระนึกย้อนกลับไปหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาน่าจะตระหนักรู้ได้ดีว่าประชาธิปไตยแบบเสียงข้างมากลากไปประชาธิปไตยแบบลักหลับมีด้วยนะฮะ
ลักหลับก็ไม่ลักหลับได้ไงอ่ะผ่าน <laughs> พรบนิรโทษกรรมตอนตี 4อ่ะ
ตีสามตีสี่
เออไม่ลักหลับได้ไงตี 3ตี 4อ่ะนอนอยู่แล้วตอนนั้น
ครับ ซึ่งก็จงใจไม่ให้คนรู้นะ
อ่า
ไม่น่าจะใช่ประชาธิปไตยที่พึงปรารถนาและแน่นอนไม่ใช่ประชาธิปไตยที่อวดอ้างว่าเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงเพราะไม่เช่นนั้นแล้วณปัจจุบันเราคงไม่ต้องมาทะเลาะแบ่งสีแบ่งพวกโต้วาทีกันว่ารัฐบาลทหารจะดีกว่ารัฐบาลพรรคการเลือกตั้งได้อย่างไร
ครับ
ฉะนั้นแทนที่จะเพรียกหาประชาธิปไตยแบบเดิมหมายถึงนักศึกษานะครับ
อืม ครับ
ที่แทบจะทำให้คนไทยบางส่วนเอือมระอาอยากจะสาปส่งประชาธิปไตยโดยให้รัฐบาลเผด็จการทหารปกครองให้รู้แล้วรู้รอดตลอดไปนั้น ทำไมและเหตุใดนิสิตนักศึกษาถึงไม่ลุกขึ้นมาร่วมผลักดันให้รัฐบาลทหารโดยคสช.ดำเนินการขับเคลื่อนเจตนารมณ์ในการผลักดันให้มีการปฏิรูปประเทศไทยคืนความสุขให้กับประชาชนสร้างความปรองดองกลับคืนสู่สังคมไทยอย่างจริงจัง
ครับ
เยาวชนเจ้าของประเทศควรจะต้องจับกลุ่มร่วมกันตรวจสอบความจริงใจจริงจังของทุกองค์กรที่กำลังทำหน้าที่การปฏิรูปบ้านเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อมแม้การจับกลุ่มกันขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการคอร์รัปชันในสถานศึกษาของตัวเองก็ถือเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพอย่างมีความรับผิดชอบเพื่อการพิทักษ์รักษาสถาบันและองค์กรอันเป็นที่รักของตัวเอง
คือนักศึกษาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคุณถนอมคือนอกจากว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่ บริสุทธิ์แล้วเนี่ยนะ
ครับ
คือเขาก็เรียนในมหาลัยเขาก็เรียนเรื่องทฤษฎีอ่ะ
ครับ
เป็นทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มาเจอกับบรรยากาศทางการเมืองในภาคปฏิบัติ
ฮะ
เขาเรียนตามหลักสูตรตามตำราเรื่องประชาธิปไตย
ครับ
democracy นี่แหละ
ฮะ
ประชาธิปไตยมาจากประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชน
ครับ
มีสามอำนาจอันนี้นิติบัญญัติบริหารตุลาการก็ว่าไปตามทฤษฎีเนี่ย
ครับ
แต่ว่าพอจริงๆแล้วก็เหมือนกับบทนำไทยโพสต์ว่าแหละ
อืม
ไอ้คนที่เอาเสียงข้างมากจากการเลือกตั้งมาบิดเบือนมาหาประโยชน์มาโกงกินมาคอร์รัปชัน
ครับ
ช่วยพวกพ้องทุจริตเชิงนโยบายผลประโยชน์ทับซ้อนคือเขาก็ไม่ได้มาสัมผัสอ่ะ
ครับ
เขาก็อย่างว่าละเด็กมันเพิ่งเข้าปีหนึ่งปีสองอ่ะ
ฮะ
เขาก็ว่าไปตามทฤษฎีแหละ
เนี่ยถ้าสมมุติบ้านใดสำนักงานใดรับหนังสือพิมพ์ฉบับเดียว
ครับ
ไปอ่านบทนำมติชนไปอ่านบทนำโพสต์ทูเดย์
ครับ
ของเดลินิวนั้นกลางๆก็เข้าใจได้ว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องดูแลความเรียบร้อย
ฮะ
ถ้าอ่านอยู่สองฉบับนี้นะเขาจะรู้สึกว่าคสช.รัฐบาลก็ทำเกินไป
ครับ
นะครับแล้วก็คิดจะตำหนิอยู่ในใจ
อืม
นะครับว่าเป็นการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพทางวิชาการของนิสิตนักศึกษาที่เขาแสดงออกกันว่ากันตามประเพณี
ครับ
แต่พอมาอ่านข้อคิดของไทยโพสต์ซึ่งเป็นบทนำเช่นเดียวกันเนี่ย
ฮะ
ทำให้เราได้รู้สึกว่า นักศึกษาที่คิดว่าวันนี้ฉันจะล้อเลียนอะไรรัฐบาลฉันจะล้อเลียนอะไรพลเอกประยุทธ์ฉันจะล้อเลียนอะไรกับรัฐบาลคสชคสชนปสปอะไรสปช
สปช
สนช
สนช
คิดอย่างเงี้ยเพื่อให้ขำๆสนุกสนุกเสียดสีเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
กับสิ่งที่ไทยโพสต์ก็บอกว่าทำไมเราไม่ไปดูที่เนื้อแท้
ครับ
นักศึกษาเป็นปัญญาชนลองดูซิว่าปัจจุบันมันเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงไหมถ้ามันไม่ใช่เนี่ยรณรงค์เลย
อ่ะ คือไทยโพสต์ก็อยากให้มามองอีกมุมหนึ่งนักศึกษามองอีกมุมหนึ่งอย่ามองด้านเดียว
อีกมุมหนึ่ง ครับ
มองให้รอบด้าน
ฮะ
ประชาธิปไตยมันมีทั้งดีและทั้งเสีย
ครับ
จุดอ่อนมันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีหรอก
ใช่ ครับ
นะก็มาว่ากัน
อันนี้ก็เรื่องนี้เรื่องเดียวนี้ก็ปาไป4ฉบับแล้วนะครับสำหรับบทนำ
สี่ฉบับ บทนำก็แสดงว่าเป็นเรื่อง
ที่เขาให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญพอสมควรแหละครับ
ครับ เดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมานี่มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นใหญ่ประเด็นที่คุณยิ่งลักษณ์ขอเดินทางไปพบคุณทักษิณ ที่ฮ่องกงเนี่ย
นี่ผมสนใจอยู่ผมตามอยู่2 วันแล้ว
ฮะ
คือตามไม่ใช่ว่าจะตามคุณยิ่งลักษณ์ไปนะคือตามเรื่องความเป็นไปเป็นมาว่ามันคืออะไร
ขอไปวันที่ 8 ตามยังไง ข้องใจเหรอ
ข้องใจ
ข้องใจนี่แปลว่าเป็นห่วงนะ
เป็นห่วงหวังเวิร์ด
ไม่ใช่ว่าข้องใจแล้วแบบมีปัญหาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่คือว่า
ข้องใจภาษาใต้นะ
ข้องใจภาษาใต้
เป็นห่วง
เป็นห่วงคุณยิ่งลักษณ์น้องปู
จะได้ไปไหมอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ไปแล้วจะได้กลับมาไหม <laughs> เอากระเป๋าไปกี่ใบเป็นห่วงอย่างนั้น
<laughs> ฟังดูห่วงขากลับมากกว่ามั้งเหรอไม่ได้ห่วงขาไปใช่ไหม
คือแกเหมาลำไปอ่ะตอนแรกก็บอกว่าดูเช็คว่าตั๋วแก one way ticket หรือเปล่าที่ไหนได้แกเหมาลำไป
ฮะ หมอลำไหมฮะ
คิดจะเหมาลำไป
แล้วจะหมอกลับไหมเล่า
เหมาขาเดียว <laughs> ไปขาเดียวก็ได้ไม่แน่
เหรอฮะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงที่สองมาว่าเรื่องนี้กันคุณถนอม
จะได้กลับมาดูเรื่องนี้เต็มๆเลยแล้วก็มาดูเรื่องเรืองไกลด้วยที่เพิ่งเข้าไปถูกปรับทัศนคติ
เอาไปแล้วอ่ะ
โดนแล้วไง
เอาว่าแล้วอย่างเงียบไปสักพักหนึ่ง
โดนแล้วแล้วก็อเมริกาออกมาพูดถึงเรื่องเรืองไกลด้วยนะ
มันดังไปถึงระดับอินเตอร์เลยเรื่องไกลเนี่ย
นี่แหละนี่แหละนี่จะสัมพันธ์กับสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์กำลังจะขอไปฮ่องกงหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมา
อ๋อ เดี๋ยวกลับมาพูดกันครับ
ช่วงหน้าครับ